เริ่มต้นวิดีโอภาพเคลื่อนไหวความเร็วสูงของขีปนาวุธพุ่งทะยานเหนือมหาสมุทร เสียงพื้นหลังเร้าใจ เสียงผู้บรรยาย น้ำเสียงจริงจังตื่นเต้น คุณเคยจินตนาการไหมว่าขีปนาวุธที่เร็วกว่าเสียงถึง แปด เท่าจะพุ่งเข้าทำลายเป้าหมายก่อนที่ศัตรูจะรู้ตัวด้วยซ้ำ ปี สองพันยี่สิบหก โลกกำลังจะได้รู้จัก BrahMos-II ขีปนาวุธร้ายแรงที่ผสมพลังแห่งอินเดียและรัสเซีย มันไม่ใช่แค่เร็วแต่มันคือ เร็วเกินกว่าที่จะป้องกันได้ พร้อมหรือยัง เพราะวันนี้เราจะเปิดเผยความลับทั้งหมดของมัน ก่อนใคร ตัดภาพโลโก้ช่อง Auto Carcrafted บวกดนตรีประกอบ เสียงผู้บรรยาย น้ำเสียงนุ่มสุภาพ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Carcrafted ช่องที่นำเสนอเทคโนโลยีทางทหารและระบบป้องกันขั้นสูงจากทั่วโลก ในแบบที่เข้าใจง่ายและน่าติดตาม สำหรับเพื่อนๆชาวไทยทุกคนที่ชอบเรื่องราวสงครามสมัยใหม่ วันนี้เราจะพาไปดูสุดยอดขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงรุ่นต่อไปจากอินเดียและรัสเซีย BrahMos-II เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก BrahMos-II หรือที่รู้จักกันในชื่อ BrahMos สอง เค เป็นโครงการร่วมระหว่างประเทศอินเดียและรัสเซีย โดยตั้งเป้าที่จะสร้างขีปนาวุธนำวิถีร่อนที่มีความเร็วสูงกว่าแมคเจ็ดหรือเกือบ แปดพันหกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แนวคิดเบื้องหลังของ BrahMos-II ไม่ใช่เพียงการพัฒนาขีปนาวุธที่เร็วขึ้นจากรุ่นก่อนหน้าอย่าง BrahMos I ซึ่งมีความเร็วประมาณแมคสามเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสร้างระบบที่สามารถหลบหลีกระบบป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แค่จินตนาการขีปนาวุธที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ภายในเวลาไม่กี่นาที โดยไม่มีเรดาร์หรือระบบป้องกันใดจับทัน BrahMos-II ได้รับการออกแบบให้สามารถติดตั้งบนหลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นเรือรบเครื่องบิน หรือแม้กระทั่งยานยิงบนบกซึ่งให้ความยืดหยุ่นอย่างมากในแง่ของยุทธศาสตร์ ตัวขีปนาวุธมีน้ำหนักเบากว่ารุ่นก่อนหน้า มีระบบนำวิถีที่อัจฉริยะมากขึ้น รวมถึงการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเช่น Scramjet Propulsion ซึ่งเป็นขุมพลังเบื้องหลังความเร็วเหนือเสียงของมัน สำหรับใครที่สงสัยว่า Scramjet คืออะไร Scramjet หรือ Supersonic Combustion Ramjet เป็นเครื่องยนต์ที่อาศัยความเร็วของตัวขีปนาวุธเองในการอัดอากาศเข้าสู่ห้องเผาไหม้โดยไม่ต้องใช้ชิ้นส่วนที่หมุนแบบเครื่องยนต์ไอพ่นทั่วไป ซึ่งทำให้มันเบาและทนทานต่ออุณหภูมิสูงจากความเร็วระดับแมคเจ็ด พูดง่ายๆ ก็คือ BrahMos-II ไม่ได้แค่เร็วแต่ยังเร็วแบบ ลุกเป็นไฟ ในอากาศ เมื่อพูดถึงพิสัยยิง BrahMos-II คาดว่าจะมีระยะยิงไกลถึง หกร้อยถึงแปดร้อย กิโลเมตร โดยยังคงสามารถโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูงระดับ ซี อี พี Circular Error Probable ต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ซึ่งทำให้มันเหมาะอย่างยิ่งกับการโจมตีเป้าหมายสำคัญแบบ Surgical Strike ด้านหัวรบขีปนาวุธ BrahMos-II สามารถติดตั้งได้ทั้งหัวรบธรรมดาและหัวรบนิวเคลียร์ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์และสถานการณ์ของภารกิจ มาถึงคำถามสำคัญที่หลายคนอยากรู้ แล้วราคาของ BrahMos-II ล่ะ แม้ว่าโครงการจะยังอยู่ระหว่างการพัฒนา แต่มีการคาดการณ์ว่าราคาต่อหนึ่งลูกของ BrahMos ไอ ไอ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ล้านบาทไทย โดยราคานี้ยังไม่รวมค่าบำรุงรักษา ระบบนำวิถีและแพลตฟอร์มยิง ถือเป็นขีปนาวุธที่แพงแต่คุ้มสำหรับประเทศที่ต้องการศักยภาพเชิงยุทธศาสตร์ขั้นสูง แล้วอะไรคือความแตกต่างสำคัญระหว่าง BrahMos I กับ BrahMos ไอ ไอ BrahMos I เป็นขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงรุ่นแรกของอินเดียรัสเซีย ที่ประสบความสำเร็จในการใช้งานจริงในหลายหน่วยงานของกองทัพอินเดีย ส่วน BrahMos ไอ ไอ นั้นคืออนาคตที่เร็วกว่าแรงกว่าและฉลาดกว่าด้วยเทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิก พูดอีกแบบคือ BrahMos I ยิงเข้าเป้าแต่ BrahMos ไอ ไอ จะเข้าถึงเป้าหมาย ก่อนศัตรูจะรู้ว่าถูกเล็ง สำหรับประเทศไทยถ้าเรามองในมุมยุทธศาสตร์ BrahMos ไอ ไอ ถือเป็นขีปนาวุธที่น่าสนใจอย่างมาก ด้วยพิสัยยิงที่ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของภูมิภาคอาเซียน ความสามารถในการยิงจากเรือหรือเครื่องบิน อาจเป็นทางเลือกในการเสริมศักยภาพทางทหารได้ในอนาคต แม้ว่าขณะนี้ยังไม่มีรายงานว่าประเทศไทยให้ความสนใจหรือทำข้อตกลงเกี่ยวกับ BrahMos ไอ ไอ โดยตรงแต่ในเชิงวิเคราะห์หากกองทัพเรือไทยหรือกองทัพอากาศมองหาเทคโนโลยีใหม่ BrahMos ไอ ไอ ก็อยู่ในลิสต์แน่นอน จุดเด่นของ BrahMos ไอ ไอ ที่อาจทำให้หลายประเทศหันมาสนใจมีดังนี้ ความเร็วเหนือเสียงระดับแมท เจ็ดถึงแปด ระบบหลบหลีกป้องกันภัยขั้นสูง ยิงจากหลากหลายแพลตฟอร์มได้ พิสัยยิงไกลกว่า หกร้อย กิโลเมตร แม่นยำสูงมาก รองรับการติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ แต่โครงการนี้ก็ไม่ได้ไร้ปัญหา การพัฒนา BrahMos ไอ ไอ เผชิญกับความท้าทายด้านเทคโนโลยี เช่นความร้อนจากความเร็วสูงที่ทำลายวัสดุ ระบบนำวิถีที่ต้องทำงานในสภาวะแรงดันสูง รวมถึงการทดสอบในระดับไฮเปอร์โซนิกที่ต้องใช้งบประมาณสูงและโครงสร้างพื้นฐานเฉพาะทาง อินเดียและรัสเซียต้องร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยี เพื่อให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จตามแผนในปี สองพันยี่สิบหก สุดท้าย BrahMos ไอ ไอ ไม่ได้เป็นเพียงขีปนาวุธอีกลูกหนึ่งในคลังอาวุธโลก แต่มันคือสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิกรุ่นใหม่ ที่พร้อมจะเปลี่ยนสมดุลทางการทหารของภูมิภาค หากอินเดียสามารถผลิตและประจำการได้ตามแผน พวกเขาจะกลายเป็นชาติแรกในเอเชียที่มีขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกใช้งานจริง และถ้าใครคิดว่ามันเป็นเพียงแค่โชว์ บอกเลยว่าโชว์นี้เร็วเกินกว่าจะมองทัน หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Carcrafted เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับระบบป้องกันภัยระดับโลก และอย่าลืมกดไลค์แชร์และแสดงความคิดเห็นว่าคุณคิดอย่างไรกับ BrahMos ไอ ไอ มันจะเปลี่ยนอนาคตของสงครามหรือไม่ ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า